Hello students, good morning! Again, I am Teacher Leia and I am with Teacher Ying.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher เลยาแล้วก็คุณครูหญิงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันหน้าที่ 53 ค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ
Okay, number 1. What's in the picture? Oh, what is it? It's an eye. So we will find the eye. A, we have egg. B, eye. C, ear. Oh, where is the eye?
Egg แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าไข่ ใช่รูปไข่ไหมคะ B นะคะ eye ใช่รูปตาหรือเปล่าคะ C นะคะ ear ใช่หูหรือเปล่าคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะว่า ข้อนี้นะคะตอบ A B หรือ C คะ
Letter B, eye.
B ตอบ B นะคะ eye ตาค่ะ
Very good. Okay, next we have number 2. Oh, what's in the picture? We have, oh, it's a nose. So A, we have nose. B, 9. C, neck. Oh, where is the nose?
A นะคะ nose แปลว่าอะไรคะ จมูกนั่นเองค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าใช่รูปจมูกหรือเปล่า B นะคะ nine แปลว่า 9 ค่ะ ใช่รูปเลข 9 หรือเปล่าคะ แล้ว C neck คอ ใช่รูปคอหรือเปล่าคะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ
Oh, it's letter A, nose.
ใช่แล้วค่ะ ตอบ A นะคะ nose ค่ะ
Very good. And next we have number 3. Do you know what's in the picture? Oh, what is it? Everybody say mouth. Oh, where is the mouth? Letter A, we have man. B, we have milk. And C, we have mouth.
ข้อนี้นะคะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ ไปดูข้อ A กันเลยค่ะ ข้อ A man แปลว่าเด็กผู้ชายนะคะ ข้อ B นะคะ milk แปลว่านมค่ะ ข้อ C แปลว่า mouth แปลว่าปาก เด็กๆดูสิคะว่า รูปสี่เหลี่ยมข้างบนคือรูปอะไรคะ
It's letter C, mouth.
ใช่แล้วค่ะ C นะคะ
Very good.
mouth ค่ะ ปากค่ะ
Okay, now let's proceed to number 4. What's in the picture? Oh, we have ear. So we will find the ear. A, Ear. Oh, it's an ear. And letter B, we have eye. C, we have 8. Oh, where is the ear?
เด็กๆดูข้อ 4 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปอะไร มาดูข้อ A กันเลยนะคะ ข้อ A ear แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แปลว่าหูนั่นเอง ข้อ B นะคะ แปลว่าอะไรคะ eye แปลว่าตาค่ะ ข้อที่ C นะคะ eight แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แปลว่า 8 ค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ
Oh, it's letter A. It's an ear. Very good.
ใช่แล้วค่ะ ตอบ A ear หูนั่นเองค่ะ
So now let's proceed to number 5. Oh, what is it? What's in the picture? A, we have lemon. B, we have leg. And C, we have lion. Oh, what's in the picture?
รูปนี้รูปอะไรคะเด็กๆ ข้อ A นะคะ เลมอนใช่ไหมคะ เลมอนแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลมอนแปลว่ามะนาว ข้อ B leg แปลว่าขา ข้อ C lion แปลว่าสิงโต เด็กๆคิดว่าข้อ 5 จะตอบอะไรคะ
It's letter B. It's a leg. Very good.
ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ
So now let's proceed to number 6. What's in the picture? Oh, what is it? Letter A, we have air. B, we have ant. And letter C, we have arm. Oh, where is the arm?
ข้อนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ A air แปลว่าลมนั่นเองค่ะ ข้อ B นะคะ ant มดค่ะ ข้อ C arm แขนนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ
It's letter C, arm. Good job.
ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ 6 ก็ตอบ C นั่นเองค่ะ
So we are now in number 7. Oh, what's in the picture? Oh, what is it? We have letter A, hair. B, hand. And letter C is head. Where is the hand?
ข้อที่ 7 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร A hair แปลว่าผม B hand แปลว่ามือ C H แปลว่าหัวของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้เป็นรูปอะไรคะ
It's letter B, hand. Very good. Number 8, what's in the picture? Oh, we have foot. Oh, where is the foot? Letter A, foot. B, fish. And C is fan. Where Is the foot?
ข้อที่ 8 นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ข้อ A นะคะ foot แปลว่าเท้า ข้อ B fish ปลา ข้อ C fan แปลว่าพัดลมนั่นเองค่ะ เด็กๆ คิดว่าข้อ 8 ตอบอะไรคะ
It's letter A, foot. Very good. So now let's proceed to number 9. What's in the picture? Oh, what is it? It's a neck. Okay, letter A we have new. B we have 9. And letter C we have neck. Very good.
ข้อที่ 9 นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ไปดูข้อ A กันเลยค่ะ ข้อ A new แปลว่าใหม่นะคะ ข้อ B แปลว่า nine 9นั่นเองค่ะ C นะคะ neck คอ เด็กๆ คิดว่าข้อไหนคะ
It's letter C, neck. Very good. So now let's proceed to the last number, 10. Oh, what's in the picture? What is it? Okay, A we have hand. B we have hair. And C we have hand. Oh, what is it?
มาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ เด็กๆ ข้อที่ 10 มาดูข้อ A กันเลยค่ะ Hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะ B นะคะ hair แปลว่า ผมค่ะ ข้อที่ C นะคะ hand แปลว่า มือนั่นเองค่ะ เด็กๆ คิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ
It's letter B, hair.
ใช่แล้วค่ะ
Very good.
ข้อนี้ตอบ B นะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher เลยากับครูหญิงก็ขอลาเด็กๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Goodbye.